ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
สายฟ้าสีดำฟาดลงมาจากท้องฟ้า เสียงฟ้าร้องเกินจะบรรยายสะท้อนไปทั่วบึงเฮยหมิง สัตว์อสูรที่อยู่ภายในบึงร้องโหยหวนด้วยความกลัว ขณะที่หมอบตัวลงไปบนพื้นด้วยร่างที่สั่นสะท้าน พวกมันไม่กล้าแม้แต่จะเคลื่อนไหวสักนิด ทุกคนที่เห็นภาพนี้ถึงกับเบิกตาค้าง ขณะที่จ้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า แม้แต่มู่เฟิงและหลิวฉิงเทียนที่เป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดในมณฑลเป่ยหลิง ยังรู้สึกสะพรึงกลัว พลังนี้น่ากลัวจนเกินไปถ้าริ้วพลังตกลงมาทางพวกเขา แม้แต่ซากก็ยังไม่เหลือให้เห็น เมื่อสายฟ้ากระหน่ำลงมา เสียงร้องคร่ำครวญที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและยอมจำนนก็ดังขึ้น วิหกโลกันกำลังจะแพ้ เมื่อมู่เฉินได้ยินเสียงบาดลึกนี้ หัวใจก็เต้นไม่เป็นสัมเมฆเทพอัศนีนินทรงพลังมากขนาดนี้เชียวหรือ แม้แต่วิหกโลกันที่ว่าแน่ ก็ยังไม่สามารถทานทนได้ บนท้องฟ้าสายฟ้าสีดำที่บ้าคลั่งเกือบจะครอบคลุมเปลวเพลิงสีดำจนสมบูรณ์ ไม่ว่าวิหกโลกันจะดิ้นรนขนาดไหน ก็ไม่สามารถก้าวต่อไปได้อีกขั้น ในที่สุดเปลวเพลิงสีดำก็ถูกผลักกลับจนอันตรธานหายไป มันร้องอย่างหมดแรงสู้ โดยไม่คิดมาก่อนว่าตนเองจะล้มเหลวอีกเป็นครั้งที่สอง สายฟ้าสีดำที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง เข้าครอบงำร่างของวิหกโลกัน หลังจากนั้นเสียงร้องก็ดังลั่นขึ้นอีกครั้ง ขณะที่ขนสีดำลึกลับบนร่างใหญ่โตเริ่มลุกไหม้อย่างช้าๆ ขณะที่ไฟสีดำซัดสาด อุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นทบทวีคูณ ถอยเร็ว วิหกโลกันบ้าไปแล้ว มันกำลังจะระเบิดตัวเอง เมื่อเห็นเกลวไฟที่ติดอยู่บนร่างวิหกโลกัน ใบหน้ามู่เฟิงก็แปลเปลี่ยน เขาตะโกนขึ้นคว้ามือมู่เฉินไว้ พุ่งออกจากเหวสีดำราวกับลูกศรออกจากแหล่ง ที่หลังโจเหยี่ย ตวนเวยและคนอื่นๆ มีสีหน้าหวาดกลัว พวกเขารีบพุ่งตามไปอย่างรวดเร็วการระเบิดตัวเองของวิหกโลกันจะน่ากลัวเพียงใด ห่างออกไปคนตระกูลหลิว ก็สังเกตสถานการณ์นี้อยู่เช่นกัน ใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดลงหลายส่วน แต่ละคนวิ่งหนีจ้าละวันไปยังอีกทิศ ยามนี้ไม่มีใครใส่ใจกับภารกิจวิหกโลกันแล้ว ขณะที่จอมยุทธทั้งสองตระกูล วิ่งหนีกันสุดชีวิต เกลียวไฟสีดำในร่างวิหกโลกัน ก็ปะทุออกมาอย่างรุนแรง ถาโถมขึ้นสู่ท้องฟ้า มันกระพือปีกใหญ่ฉับพลันทั้งร่างก็ระเบิดออก เปลวไฟสีดำทะลักออกมาทำลายสายฟ้าดำอันน่ากลัว แม้แต่เมฆสีดำบนท้องฟ้า ก็ฉีกขาดออกจากกันจากเปลวไฟร้อนแรงนี้ ทั่วบริเวณกลายเป็นหม้อต้มน้ำเดือดปุด อุณหภูมิที่ถึงจุดเดือด ทำเอาผืนป่าใต้ท้องฟ้านี้แผดเผาทันที แม้พวกมู่เฟิงจะหนีออกไปไกลจากจุดศูนย์กลางการระเบิดแต่ว่าผลกระทบที่ปล่อยออกมาก็ทำให้พวกเขาถลาลงกับพื้นอย่างช่วยไม่ได้มู่เฟิงตะเกียกตะกายลุกขึ้นมองไปบนท้องฟ้าใบหน้าตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆจุดที่วิหกโลกันระเบิดตัวเองกลุ่มเพลิงขนาดใหญ่บานสะพรั่งเปลวเพลิงสีดำเหมือนอุกกาบาตพุ่งลงมายังผืนดินเบื้องล่างราวกับโลกมาถึงกัลปาวสานแล้ว ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่ว่าเปลวเพลิงตกไปที่ใดผืนดินก็จะแยกออกจากกันทันทีรอยแตกแผ่กระจายออกไปเหวสีดำปั่นป่วนไปหมด เร็วเข้า มู่เฟิงร้องเสียงต่ำพวกเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปหากโชคร้ายร่างปะทะเข้ากับอุกกาบาตไฟนี้คงเป็นหายนะแน่ ฟิว ทว่าขณะที่มู่เฟิงตะโกนเขาก็ได้ยินเสียงมอดไหม้ของลมตามมาอย่างรวดเร็วเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นถึงกับหน้าถอดสีเปลวเพลิงสีดำบินข้ามท้องฟ้ามุ่งตรงมาราวกับเล็งเป้ามาที่พวกเขามู่เฟิงจ้องมองขณะที่กลุ่มไฟขยายใหญ่ขึ้นในดวงตาใบหน้าของเขาซีดเผือดยามนี้สายเกินไปแล้วที่จะหนีเขาหันควับมองหน้าโจเหยียนก่อนที่จะส่งเสียงแผดร้องก้องออกมาคลื่นหลิงหนาแน่นทังโถมออกมาจากร่างของพวกเขาเปลี่ยนเป็นกำแพงแสงปกป้องผู้คนที่อยู่เบื้องหลังเอาไว้ เปลวเพลิงสีดำนับไม่ถ้วนถมใส่กำแพงแสงอย่างหนักหน่วง ตูม มู่เฉินและคนอื่นๆรู้สึกว่าโลกที่ยืนอยู่แตกสลายความร้อนเดือดโดยรอบทำให้ผิวแสบไหม้ไปหมด ขณะที่กำแพงแสงป้องกันแรงกระทบจากเปลวเพลิงสีดำ เหงื่อเย็นก็หยดลงจากร่างกายของมู่เฟิงและโจเหยียนเป็นระยะมือที่กางกั้นสร้างกำแพงแสงคลื่นหลิงถูกแผดเผาจนรู้สึกความเจ็บปวดรุนแรงทว่าทั้งคู่ยังคงตั้งมั่นป้องกันการโจมตีพวกเขารู้ดีว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นอย่างไรหากได้รับผลกระทบจากเปลวไฟคงหนีไม่พ้นบาดเจ็บสาหัสเป็นแน่ กำแพงแสงเกิดความสั่นไหว เสียงปั่นป่วนดังออกมาหมู่ชนและคนอื่นๆที่อยู่ด้านหลังรีบถอยหนีราวกับเจอศัตรูที่ยิ่งใหญ่ ระวังตัวพวกข้าต้านไม่อยู่แล้ว กำแพงแสงบิดเบี้ยวมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุดมู่เฟิงและโจเหยี่ยก็ไม่สามารถคงสภาพแนวป้องกันไว้ได้พวกเขาร้องเสียงต่ำกำแพงแสงก็พังทลายลงทั้งหมดถูกแรงลมพัดกระเด็นออกไปอย่างไร้ทางสู้ เปลวเพลิงพุ่งเข้ามาราวกับกระแสน้ำเชี่ยวกรากแม้พลังส่วนใหญ่จะถูกสกัดไว้ได้โดยมู่เฟิงและโจเหยี่ยแต่ผลกระทบยังคงส่งผลต่อต้วนเว่ยและคนอื่นๆร่างของพวกเขาลากไปกับพื้นร้อยกว่าวาราวกับปะทะกับมวลลมที่หนาแน่นก่อนจะหยุดลง ร่างของมู่เฉินก็กระเด็นไปข้างหลังกระแทกกับก้อนหินใหญ่ในลำคอมีรสหวานตีขึ้นเขากระอักเลือดออกมาในทันทีราวกับกระดูกทั่วสะพางกายถูกตีกระทบจนบี้แบน ไม่รุนแรงไปหน่อยหรือ มู่เฉินเช็ดเลือดออกจากริมฝีปาก แล้วยิ้มเยาะ นี่เป็นเพียงหนึ่งในเปลวเพลิงนับร้อยพันบนท้องฟ้าเท่านั้น หากพวกมันทั้งหมดทิ้งทุ่นใส่พวกเขา พวกเขามีหรือจะไม่ถูกกำจัดจนไม่เหลือซาก การระเบิดตัวเองของวิหกโลกันช่างน่ากลัวอย่างแท้จริง มู่เฉินยันตัวลุกขึ้นอย่างยากลำบาก แต่ขณะที่เขากำลังจะเรียกผู้เป็นบิดาและคนอื่นๆนั้น เขาก็ต้องตกใจเมื่อเงยหน้าขึ้น เขาเห็นเปลวไฟสีดำสายเล็กสายหนึ่งพุ่งตรงมายังทางเขา มู่เฉิน เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกระทันหัน ใบหน้ามู่เฟิงฉายความกลัวสุดหัวใจ เขาพุ่งตัวไปหาบุตรชาย ด้วยความเร็วนี้ก็ไม่อาจเทียบเท่ากับความเร็วของเปลวเพลิงที่ยิงเข้ามาได้ ดังนั้นมู่เฉิน เพียงได้แต่มองเพลิงสายนั้นขยายใหญ่ขึ้นในดวงตาขึ้นเรื่อยๆ สวยแล้ว เวลาอันน้อยนิด ความคิดดังกล่าวก็แล่นผ่านในหัวของมู่เฉินไป ก่อนที่เขาจะรู้สึกถึงการลุกไหม้และความเจ็บปวดที่อัดแน่นในใจ ความมืดเข้าปกคลุมการมองเห็นในขณะที่เขาฟุบหน้าลง ทว่าทันทีที่สติสัมปชัญญะกำลังจะดับสนิท เขาก็เห็นลูกไฟวูบไหวในเปลวเพลิงสีดำ จากนั้นเขาก็ตกสู่ห้วงแห่งความมืด ภายใต้ความรู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัส
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ